ตอนนี้บ้านไม่พอปล่อยเช่าเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านพูลวิลล่าพื้นที่หนึ่งไร่ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ เราก็เลยจัดแคมเปญดีๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ นี่เลยค่ะ ซื้อบ้านพูลวิลล่าหนึ่งหลังนะคะ แถมฟรีบ้านน็อกดาวน์อีกหนึ่งหลัง ดีลพิเศษนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ พิเศษสุดเข้าไปอีก แถมเฟอร์นิเจอร์ภายในให้ทั้งหลังด้วยค่ะ คุ้มสุดๆ มาต่อกันที่ของแถมค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แถมให้ทั้งหมดเลยค่ะ รายละเอียดของแถมมันเยอะมาก แอร์ ทีวี ตู้เย็น โซฟา ม่านสองชั้น เตียงที่นอน ตู้เสื้อผ้า ครบ จัดเต็ม ของเราเป็นวิวภูเขาแบบพาโนรามา ไม่ใช่วิวภูเขาแบบชะเง้อมอง เห็นวิวทุกหลัง ส่วนตัวทุกหลัง แล้วใกล้สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ลงทุนถูกที่แล้วคุณจะโชคดีไปตลอดชีวิตค่ะ ซื้อบ้านกับยุ้ยไม่ผิดหวังนะคะ คุณจะได้ของแถมครบ ได้บ้าน ได้โฉนด ได้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณยังจะได้เพื่อนบ้านที่ดีไปตลอดชีวิตด้วยค่ะ สนใจลงทุนก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทักแชทแอดไลน์แล้วก็ที่อยู่ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ